มันมีแต่จะเพิ่มความโศกเศร้าในใจของเรามากยิ่งขึ้น วัตถุอาจจะไม่มีคุณค่า แต่การยึดติดความงามนั้น มันจะเป็นสิ่งที่เกาะกุมเราไว้ มันจะเพิ่มอัตตาของเจ้า หล่อเลี้ยงอัตตา
สวัสดีค่ะ พี่น้องสาวรินทร์ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน
เจ้าจะพบ
โพดโพเนาะ
เจ้ายึดติด
สาวรินทร์อยู่ร้านนี่ล่ะจ้า ไปทางใดนำเพิ่นดอกจ้า
แล้วเจ้าจะสัมผัสความสุขที่ไม่อาจถูกพรากด้วยความตาย เมื่อถูกพราก
พี่น้องสบายดีบ่คะ
ความงาม
ว่าแม่นฝนสิลงมาแน่ พอให้มันไคเนาะ อันนี้ล่ะบ่ แล้วลงมาบ่พอขี้ดินลาย ก็หยุดแม่ค่ะพี่น้องคะ ฮ้อน ใหญ่แล้วก็สิอดเอาดอก <laughs> แล้วแล้ว แล้วเวียกล่ะ มื้อนี้เฮ็ดหมูแดดเดียวจ้ะพี่น้อง ตากแดดอยู่ บัดห่าทอดจั่งซี้ ให้พี่น้องเบิ่งนำ ตากแดดไอ้หมูแดดเดียวไว้ข้างนอกพุ้นน่ะ ล้างรถ BM ให้พ่อใหญ่ BM หยังบัดติ BM รถเข็น รถเพิ่นนั่งนะ ก็เลยเอิ้นให้มันกิ๊บเก๋เนาะค่ะ กิ๊บเก๋ <laughs> หนูบัดดี้ก็กินอาหารเม็ดแล้ว นอนพักผ่อน บ่ค่อยดื้อปานใด สาวรินทร์อยู่หน้าร้าน ขายของกะล็อกป๊อกแป๊กไปพี่น้อง พอได้ป่น ได้แจ่ว จัดของไปนำ พ่อใหญ่บ่ทันได้ตื่นดอกค่ะ เกือบเที่ยงพุ้นล่ะค่ะ กินบ่เป็นเวล่ำเวลา ข้าวเช้าก็เป็นข้าวเที่ยง บาดนี้เธอก็เป็นคนกินข้าวสองมื้อ กินข้าวสองคาบ ตำน้ำพริกกะปิ ตำน้ำพริกกะปิ แล้วก็ทอดชะอมชุบไข่น่ะจ้ะ จ้า แล้วก็จะทอดหมูแดดเดียวจักหน่อยค่ะ บางเทื่อก็กินอาหารภาคกลาง บางเทื่อก็กินอาหาร ส่วนมากก็สิเน้นอาหารอีสานนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นว่าเพิ่นอุ่นท้องเนาะค่ะ ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าหยุดหลายมื้อหลายเว็นเด้นี่ ราชการหยุด 4 มื้อพุ้นตั๊วจ้ะ พี่น้องได้หยุดนำเพิ่นอยู่บ่จ้า สาวรินทร์ก็บ่ได้หยุดดอกจ้า เมาะแมะอยู่นำหมู่นี่ล่ะค่ะ ขออนุญาตเข้ามาทักทายพี่น้องเด้อค่ะ จัดหลอดไฟก่อน
และจะบูชาบุคคล
ดูแลสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องสาวลินมื้อหนึ่ง3สุด4สุดเด้พี่น้อง สาวลินขี้ร้อนค่ะอยู่บ่ได้คันเหงื่อออกมัน
บุคคลจะบูชาแต่ปาฏิหาริย์
ใจสิขาดอาบน้ำมื้อละ2เทื่อเช้าก็อาบบ่ายก็อาบแลงแน่ก็ก่อนนอนก็3พุ่นตัวเนาะ
หากมีพระรูปใดก็ตาม
ค่ะ บ่ทันได้ไปเยี่ยมไปยามพี่น้องผู้เพิ่นมากดไอ้
แสดงปาฏิหาริย์
ไล่ให้อยู่ไปบ่ทันได้ทั่วได้ถึงไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะสิไปทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะค่ะ
วิจารณ์ข้า
บ่ถิ่มบ่ป๋าดอกค่ะพี่น้องเพิ่นมีบุญคุณกับสาวลินอันนี้ก็หลอดไฟจัดหลอดไฟก่อน
หรือจะอะไรก็ตาม
จ้ะ
แต่ว่าข้าไม่รู้สึก
อึบ นั่นนี่พอใครอยู่เด้พี่น้องคันบ่ายมาหนักกว่านี้เด้อค่ะพี่น้อง เป็นฮ้อนฮ้อนก็ฮ้อนตั้งแต่กายดอกเนาะใจอย่าฮ้อน
แต่ถ้าเหล่าภิกษุเอาแต่ แสดงปาฏิหาริย์กันเช่นนี้
คืนนี้ลูกค้าก็อยู่เดึกแน่แนวเป็นวันหยุดของเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยพากันอยู่เดึกนะค่ะพี่น้อง
ข้าเป็นพระ
มันเป็นวันหยุดเนาะเขาเจ้าหยุดหลายมื้อเนาะ
ข้ามี เหล่าพระสงฆ์มาพร้อมกับข้าด้วย และข้าก็ ขอทานเองเหมือนกับพระสงฆ์ทุกรูป
พี่น้องสาวลินสิเว้าพื้นหลัว ตื่นขึ้นมาคันสิเอาอีหยังต้องเอาทันทีเด้พี่น้อง โอ้ยโป้บ่นี้
แต่สำหรับสงฆ์
เอาหยังเพิ่นสิเอาทันทีเด้คันบ่ทันเพิ่นบ่ได้เด้พี่น้อง
การขอทานคือ
ผิดผีเพิ่นบ่ให้ผิดผีเฮาเด้พี่น้องค่ะ
มันสอนให้เรา ถ่อมตนและใจเย็น
คือว่าสิกินข้าวนี่ ทันทีเด้ค่ะ
พระสงฆ์ ย่อมไม่แบ่งแยก
คนป่วยเนาะไปไสก็บ่ได้หงุดหงิดก็มี ทางประสาทก็เข้ามารวมนำ
ไม่ว่าจะจน
สู้ซนไปละพี่น้องจ้ะ สาวลินก็ได้กำลังใจจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะบางคนเพิ่นก็มาให้กำลังใจเนาะสาวลินก็สิลงคลิปพ่อใหญ่แน่ลงของเจ้าของแน่ลงน้องบัดดี้แน่พี่น้องอย่าอุ้ย พี่น้องอย่าเบื่อเด้อค่ะ
ความสามารถของ
ไปไสก็บ่ได้นานปานใดมีภาระเนาะค่ะ สาวลินสิพาย่างไปทางพุ่น ข้างบ้าน สาวลินอยากปลูกผักเด้ถึงได้นอ ทางผีมันว่าง เปลี่ยนเติดอยู่ มีตะลัง น้ำอัดลมอีหยังทั้งผุ่น มันมีสองด่านเนาะค่ะ แต่ว่าปลูกผักงามๆก็จังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็จะว่าต้นอีหยัง บ่ตายเด้ตากแดดก็บ่ตาย ไปทางผุ่นดีกว่าไปทางครัวดีกว่าอันนี้มันเป็นด่านข้างพี่น้องมันมีสองด่าน ไปครัวดีกว่า โอ้ เขาเจ้าตื่นสวยเมื่อวันหยุดเนาะค่ะ อุ้ย ฮ้อนโพดฮ้อนโพ บักโม่บักแตง ล้างรถมากะแล้วให้พ่อใหญ่ พี้ทางครัวสาวรินทร์ เสื้อผ้าหน้าแพรก็ขึ้นเบิดล่ะ พี้ทางครัว ทั้งพุ้นทั้งหน้าร้าน รถพ่อใหญ่ ล้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สั่งให้ล้างแต่มื้อวานล่ะค่ะ สาวรินทร์ว่า โอ๊ย ข่อยล้างบ่ได้เด้อ ข่อยสิเป็นลม พุ้นอีกคันหนึ่งเด้พี่น้อง ล้างตากแดดอยู่พุ้น ตากแดดอยู่พุ้นคันหนึ่ง นี่คันหนึ่ง <laughs> โซ่รถ โซ่รถเข็น อันนี้คันหนึ่ง อันนี้รถไฟฟ้า แม่นบ่ เออ แม่น นี่ อันนี้รถไฟฟ้าเนาะค่ะ รถไฟฟ้าก็บ่ได้ซื้อดอกค่ะพี่น้อง หมู่เพิ่นเสียชีวิตนะคะ นั่งรถวีลแชร์คือกันค่ะ เพิ่นก็เลยมอบให้ จะแม่นดีใจหลาย ยังว่าคันแม่นซื้อก็หลายหมื่นน่ะพี่น้อง หมู่เพิ่นให้ หมู่เพิ่นตาย ทหารผ่านศึกคือกัน บ้านพี่น้องเขาแล้วงานศพแล้ว สาวรินทร์ก็ไปทุกคืนนั่นล่ะ ไปเป็นขวัญกำลังใจให้พี่น้องเพิ่น เพิ่นก็บอกว่า รถคันนี้สิมอบให้อันร้อยตรีธวัชเด้อ เพิ่นว่าบ่ให้ไผว่าซั่น โอ้ย สาวรินทร์ยกมือท่วมหัว จะแม่นดีใจหลาย ดีใจหยังพี่น้อง ดีใจได้รถเข็น เวลาเราเข็นหลาย ไอ้มือเราเสื่อม ข้อมือเราเสื่อม กระดูกมือเราเสื่อม เข็นจั่งซี้ เข็นรถธรรมดาเนาะ ถ้าเป็นรถวีลแชร์มัน ไอ้รถไฟฟ้ามันบ่ต้องเข็นนะพี่น้อง มันก็ไคแน่เนาะ มันก็ไคแน่ คันซั่นมือเราเสื่อมอะพี่น้อง สองข้างนี่เสื่อมเบิดแล้ว หูนี่มันก็เสียงระเบิดมันดัง แก้วหูมันทะลุเนาะ ไขสันหลังนี่ก็โดนยิง มันผ่าเอาลูกกระสุนออกบ่ได้ มันอยู่ตำแหน่งสำคัญ สมัยตะกี้ สมัยตะป่วย สมัยตะ ตั้งแต่มันนานแล้วพี่น้อง อาจจะ สมัยตะกี้มันก็สิ วงการแพทย์เพิ่นจั่งใดล่ะก็บ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ามันเอาออกบ่ได้ มันอยู่ไอ้จุดสำคัญนะคะพี่น้องคะ เนาะ กินข้าวก็กินบ่หลายดอกค่ะ กินน้อยๆ กินบ่หลาย ระบบภายในก็บ่ค่อยดี ไอ้ส่วนสึกหรอมันซ่อมบ่ได้ก็มี ก็จักสิไปซ่อมเอาอีหยัง ก็เบิ่งกันแยงกัน เว้าจ้อยๆ อยู่พี้ บ่แม่นว่าพ่อใหญ่ลาวสิไปเด้ อันสาวรินทร์ที่สิไป มันอยู่อันนี้ ปฏิบัติเพิ่นอยู่จั่งซี้ บางเทื่อบ่ถืกใจถืกหยังเพิ่นก็ฟาดนะคะ เพิ่นฟาดอย่างเดียวนะคะ มันก็เมื่อยอยู่ บางเทื่อก็ท้อ บางเทื่อฮ้องไห้กับน้องหมา ฮ้องไห้แหน่ สาววรินทร์ก็ส่วงออกมาล่ะค่ะปลดปล่อยฮ้องไห้ฮ้องเพลง ยามมื้อแลง1 ชั่วโมง5 โมงเย็นสาววรินทร์ต้องไปแอโรบิกบาสโลปแต่ละมื้อเด้ค่ะบ่แม่นรวมกัน แอโรบิก1 ชั่วโมง บางมื้อก็มีบาสโลปบางมื้อก็มี เดินสลับ วิ่ง5 กิโลสาววรินทร์มีกลุ่มกีฬาของสาววรินทร์เอง เนาะค่ะคันซั่นสาววรินทร์ตายเหลือแต่ชื่อมันต้องเอาออก ต้องเอาออกให้ไวเนาะค่ะ มื้อนี้สาววรินทร์ก็สัพเพเหระเว้าไป นอกเรื่องนอกราวสาววรินทร์ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนเด้อค่ะให้สาววรินทร์ได้ปลดปล่อยนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะผู้ที่เมตตาสาววรินทร์คนก็มากดให้กำลังใจเนาะค่ะ ค่ะสาววรินทร์ก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะสาววรินทร์ขึ้นไลฟ์บ่ได้ค่ะเพิ่นจะเอิ้นตลอดค่ะแล้วอีกอย่างน้องหมาก็เสียงดังมันก็ผิดกฎน้ำเกี่ยวเจ้านี่ก็ผิดหลายอยู่ดอกค่ะแต่ว่าสาววรินทร์ก็ฮู้อยู่ค่ะว่าเจ้าของเฮ็ดผิดกฎแต่ว่ามันบ่มีทางเลือกนะคะ ก็ สาววรินทร์ยอมรับทุกอย่างล่ะค่ะเนาะยอมรับค่ะ เดี๋ยวรู้สึกว่ามื้อนี้เขาเจ้าสิไปงานขาวดำสาววรินทร์ก็สิ ฝากซองเอาค่ะบ่ได้ไปนำเพิ่นดอกเพราะว่า ลิโตนผู้เฒ่า พี่เพิ่นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ปากซอยเด้พี่อันเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นไอ้นี่นะเพิ่น พักผ่อนหน่อยเนาะค่ะพ่อค้าแม่ค้าขายของกินนะมันบ่คือของแห้งวางแล้วก็ แล้วเนาะมันบ่บูดบ่เน่าบัดนี้เพิ่นเป็นลมพี่น้องเพิ่นเป็นลมป๊อกเดียวแบบนี้เอาไปส่งโรงพยาบาลเซ็นทรัลก็บ่ทันเทื่อสิเอิ้นรถเฮ็ดหยังบัดนี้เพิ่นก็เสียอยู่หม้องหั้นเลยนะคะเขาก็เลยเอาร่างเพิ่นไปบ้านเพิ่นอยู่อยุธยาสาวรินทร์สิฝากซองไป ร่วมทำบุญกับเพิ่นดอกค่ะ เอาละค่ะพี่น้องมาเว้า จ้าที่จ่วยกับพี่น้องเนาะค่ะบ่ได้ขึ้นไลฟ์นำเพิ่นเนาะค่ะจับทิศจับทางก่อนมันหลายอย่างหลายแนวนะคะพี่น้องค่ะ อยากโพดล่ะค่ะอยากโพดอยากโพดล่ะค่ะอยากขึ้น นั่งเทิงเวทีได้คุยได้หยังกับพี่น้องนะคะวันนี้มันก็หลายอย่างนะคะมันบ่ทันลงเนื้อลงโตหลายอย่างพ่อใหญ่ก็เวียนเข้าเวียนออกโรงพยาบาลเนาะค่ะ อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อเดือนละเทื่อหรือหยังมันบอกบ่ได้ค่ะวงจรในร่างกายอันตรงใดมัน รวนก็ต้องไปล่ะค่ะเนาะ แนวจั่งใดก็ต้องไป เซาบ่เซาก็ต้องไปให้หมอเป็นคนดูแลล่ะค่ะเพราะว่าลิโตนเพิ่นเนาะนั่งเบิ่งก็แนมเบิ่งตากันซื่อๆคือปลากัดนี่มันก็บ่ได้ มีความรู้อิหยังมากมายเนาะค่ะสาววรินทร์ก็รู้แต่พอแบบรู้ซื่อๆเนาะค่ะ ให้หมอเพิ่นเป็นคนดูแลสาววรินทร์ก็เข้าไปฝึก อบรมดูแลผู้ป่วยอยู่ใน โรงพยาบาลนะคะ เขาเอิ้นภรรยาไปฝึกเนาะค่ะ หลายปีอะ เรื่องเก่าเล่าใหม่ สาววารินก็ไปเป็นจิตอาสาของสาธารณสุขนำนะคะ ก็พอได้ซ่อยเหลือกันเบื้องต้นเนาะค่ะ หรือพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเพิ่นมีหยังเพิ่นก็มาเอิ้น ซ่อยแหน่ ซ่อยแหน่ เฮ็ดอันนั้นอันนี้ สาววารินก็พอได้จับสั้นจับยาวซ่อยเพิ่นน่ะค่ะเนาะค่ะ เท่าที่เรียนรู้มาน่ะค่ะ มากกว่านั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของคุณหมอแล้วค่ะเนาะค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไหว้งามๆ ล่ะค่ะ